แล้วก็ตกจริงๆด้วยค่ะ
คือมันเอ่อเรียกว่าทดสอบต้านที่ หนึ่งพันห้าร้อย กับ หนึ่งพันห้าร้อยห้า จุดนะครับ ยังไงตรงนี้เนี่ยมันก็มีการเรียกว่าทดสอบนะครับเพียงแต่ว่าก็ต้องระวังนิดนึงถ้ามันเบรกนะครับ
ค่ะ
หนึ่งพันห้าร้อยห้า จุดเนี่ยทำ new high ได้นะครับ อาจจะมีโอกาสขยับขึ้นต่อนะครับ แต่พอดีผมมองว่า gap ในการขึ้นเนี่ยมันมีไม่เยอะนะครับ ก็เลยเลือกทางขายแล้วก็ถือเงินให้เยอะสักนิดนึง เพราะว่าถ้าสมมุติมันไม่ผ่าน หนึ่งพันห้าร้อย ขึ้นมาเนี่ย ด้านล่างมันจะเปิดค่อนข้างเยอะนะครับ หนึ่งสี่แปดศูนย์ จะเป็นจุด cut นะครับ ในแง่ของการเก็งกำไรนะครับสำหรับคนที่ซื้อแถวๆ หนึ่งสี่แปดศูนย์ หรือหนึ่งหรือ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ เพราะว่า downside ด้านล่างเนี่ยมันอาจจะลงไปแถวๆ หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบ ครับผม
โอ้อาจจะหลุดไปถึงหนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบเลยเหรอ
ผมมันต้องแต่มันใช้เวลานะครับ มันใช้เวลานะครับ
ค่ะค่ะ
มันไม่ได้เลยๆอยู่แล้วเพียงแต่ว่าในแง่ของอีเวนต์หรือว่าปัจจัยนะครับ ในแง่ของ timing เนี่ยมันอาจจะเกิดขึ้นหลังจากเลือกตั้งนะครับ ในตัวของสหรัฐนะครับ ในช่วงวันที่แปดวันที่เก้านู่นนะครับ ยังไม่ใช่เร็วๆนี้เพียงแต่ว่าก็ต้องระวังไว้ก่อน เพราะว่า gap ด้านบนมันค่อนข้างน้อยครับผม
อืมอ่ะ
ครับ
ได้ละงั้นเรามาเคลียร์หุ้นที่เราแนะนำเมื่อเช้ากันนะคะ
เคลียร์ครับเคลียร์ครับต้องเคลียร์ครับเพราะว่าเพราะว่าดูทรงไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับอ่าไม่ว่าจะเป็นตัวของเอ่อ
เคลียร์เคลียร์ของกันก่อน
ไอเน็ต นะครับอ่านะครับดูยังดูไม่ดีนะครับ
อืม
ไอเน็ต ยังดูไม่ดี แต่ว่ายังยืนเหนือเส้นสองร้อยวันนะครับที่ สี่จุดสองสี่
ค่ะ
นะครับ ตรงนี้ก็เรียกว่าระวังไว้นิดนึงนะครับ ระวังไว้นิดนึงถ้าสมมติว่า
ระวังตรงไหนฮะ
อ่า ไอเน็ต โทษนะครับ
ตรง
ตอนนี้อยู่เท่าไหร่นะครับพี่บอลครับ
เอา
พอดีผมอยู่ข้างนอกอยู่ครับ
สี่จุดหนึ่งหกค่ะ คุณ
โอ้สี่หนึ่งหก stop loss เลยครับพี่
ตาย
ครับ stop loss ครับไอเน็ต
ตายแล้ว
ครับ
stop ได้ไงปิดตลาดแล้ว
ก็พรุ่งนี้นะครับ ถ้ามี rebound สี่จุดสองศูนย์ นะครับ สี่จุดสองสี่ นะครับ อ่า เป็นจุดขายนะครับ เพราะว่ายืนเหนือเส้น สองร้อย วันไม่ได้ครับผม
อืม เด้งไปที่ สี่จุดสองศูนย์ ก็ขายเลยนะ
ขายครับ ขายครับ เพราะว่าตัวนี้เราเก็งกำไรอยู่แล้วครับผม
เลิกเลิก อ่ะ ต่อไป
เลิกครับ เลิกครับ เลิกครับ
เลิกเลิกค่ะ เลิกค่ะ
ครับ
ไม่เอา แล้วอีกตัวหนึ่งนะคะ
อีกตัวหนึ่งนะครับ อีกตัวหนึ่งก็ดูทรงไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ก็ถ้ามีการเรียกว่าฟื้นในช่วงเช้านะครับ หรือว่าถ้าพรุ่งนี้นะครับลงต่อเนี่ยก็คิดว่าน่าจะ stop loss ไปเหมือนกันนะครับผม
ซี ดับเบิลยูที นะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่าตาม
ให้ตีตอนนี้อยู่เท่าไหร่นะครับพี่ม่อนครับ
อ่า เดี๋ยว โอ้โห อยู่ตรงไหนเนี่ย คุณน้อง สี่จุดหกสี่ ค่ะ
อ่าสี่หกสี่นี่พอดีรับสำคัญเลยนะครั้บ
โอ
ถ้าพรุ่งนี้เนี่ยหลุดนะครับ สี่จุดหกสี่
ค่ะ
หรือเห็น สี่จุดหกศูนย์ นี่มอบตัวเลยนะครับสำหรับ
ค่ะ
ซี ดับเบิลยู ที เพราะว่าราคาเขาเนี่ยพยายามทำ นิวไฮ แล้ว แต่ว่ามันไม่มีแรงซื้อกลับเข้ามานะครับ สี่จุดหกสี่ เป็นจุดคัดลอสนะครับ
สี่จุดหกศูนย์
อ่า สี่จุดหกศูนย์ ไม่เกิน สี่จุดหกสี่ เนี่ยครับ หนีครับ หนีครับ หนีครับ
โอเค เอาเอาหมดละ
ครับ
ไม่เอาอะไรแล้วใช่ไหมคะวันนี้
ครับหมด อมอ๋อถือเงินเยอะๆนะครับ แล้วก็ในตัวของฟิวเจอร์ก็เรียกว่าถือ
อ่า อ่าเชิญค่ะ
short เอาไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าในตัวของการย่อในรอบนี้เนี่ยมันจะมี เก้าสามสี่ นะครับ กับ เก้าสามศูนย์ ถ้าลงไปทดสอบในช่วงสั้นๆ ก็อาจจะเป็นจังหวะ take profit ได้นะครับผม
เก้าเท่าไหร่นะ
เก้าสามสี่ กับ เก้าสามศูนย์
ขายทำกำไร
ครับ
ขาย short โอเค
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ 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 แล้วก็แนวต้านนะครับ
อืม
แนวต้าน ในช่วงสั้นๆนี้นะครับ ถ้ามีดีดกลับขึ้นมานะครับจะอยู่ที่ เก้าสี่สอง นะครับ เก้าสี่สอง นะครับ จะเป็นจุดในการ open short อีกรอบหนึ่งครับผม
ค่ะ ทองคำ
ทองคำผมให้เรียกว่ากลับมาเล่นในฝั่ง long นะครับ เพราะว่าทองเนี่ยกลับขึ้นมายืนเหนือ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ เหรียญนะครับ หรือว่าเส้น สองร้อย วันได้ เพราะนั้นทองในรอบนี้นะครับ ถ้าอ่อนตัวลงมาช่วงสั้นๆเนี่ยเป็นจังหวะ open long ครับผม
โอเค อ่ะ
ครับ
หมดแล้วนะคะ
หมดแล้วครับ หมดแล้วครับ หมดแล้วครับ
ค่ะ ได้ได้ขอบคุณมากค่ะ
ครับ โอเค แล้วพรุ่งนี้เจอกันครับ
ค่ะ ค่ะ เป็นรายละเอียด